แค่เธอให้โอกาสสำหรับไอคนอย่างฉันจะสัญญาว่าจะไม่ทำอย่างนั้น
ก็อาจมีเพียงเธอที่ดี เป็นเธอที่มีทุกครั้งที่สบ
สวัสดีครับ Official
อืม ปวดท้อง
ไหวไหม
เออ ไม่ค่อย
อืม
อืม
ก็ รอไปก่อนนะอย่ารอพี่ดีมาก่อน
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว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 พอดีเมื่อกลับมาเออเดี๋ยว
อืม
เราต้องหาเรื่องอะไรคุย อืม โอ้โอโอเครู้แล้วละ
อืม
เบลกับแทนใช่ไหมอ่าทำไม
อ่ะ
เราเราเราสองคนเนี่ยเป็นแฟนกันใช่ปะ
เออ
เป็นไง
ค่ะ ใช่ค่ะ ทำ
พอจะเล่าได้ไหม
ทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ทำไมอยู่มาเป็นทำไมมาเป็นเรื่องพวกหนูได้อะ
อยากรู้อ่ะ เอ้าก็ไม่รู้จะคุยอะไรก็เอาเรื่องนี้แล้วกัน
เอ้า
เออ
เอาไงอาแทน
ก็เท่าที่จำได้ก็คือผมเจอกันที่ห้องสมุดอะครับ
อ่าฮะอ่าฮะอ่าฮะห้องห้องสมุดโรงเรียน
ใช่ครับ
โอ้ ที่ประจำ
ครูครูเขาปิ้งกันง่ายมากเลยอะครู
<laughs> เขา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 เจอกันที่ห้องสมุดแล้วแล้วไงต่อไหนไหนมีใครจำได้มั้ยของคนเนี้ย
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะอาจารย์แต่พอดีว่าดัน ชอบนิยายเหมือนกัน
อ่า ก็เลยคุยกันถูกคอ
ก็เลยคุย ใช่ค่ะ
อ่าคุยไปคุยมาเลย
จากที่เห็นค่ะ
เลย เลยอย่างที่ อันนี้คือยังไงวะอย่างที่เห็นน่ะ
ใครเป็นคนขอคบอ่ะ แล้วแล้วใครเป็นคนขอคบอ่ะพี่
เออ
เออใครอะ
เออ
ผู้ชายหรือผู้หญิง
เออ
เออผมครับ
อุ้ย
โอ้
เอา
โห
อะไรเนี่ยเนี่ย
โอ้แป้งเอ๋ย แป้งเอ๋ยเล่นอะไรเหมือนเหมือนเห็นตัวเองเลยแต่ไม่ใช่ตัวเองในในแบบที่ที่อยากเป็นเลย
อาจารย์ก็มีแบบนี้ด้วยเหรออาจารย์
เออ ไม่มีแฟนยังไม่มีเลย
มีแฟนด้วยเหรอ
เอ้า
เศร้าเว้ย ทำไมเด็กเดี๋ยวนี้เขามีแฟนกันง่ายจัง
ทำไมอาจารย์ไม่หาคะ
เออ เอออาจารย์เลี้ยงแต่แมวมาช่วงนี้
เออใช่อาจารย์
จานก็คบกับแมวไปเลยสิ
บ้าโวไม่ได้
ตู้เย็นไม่มีอะไรเลยวะ
พี่
อะไร จะกระซิบทำไมก็พูดมาสิ
นี่มันห้องพักครูพี่ไม่ไปหา
รู้แล้วก็คือมาดูก่อนเผื่อห้องพักครูมีอะไรไง
ห้องพยาบาลนะ
แล้วเผื่อหาอะไรให้อาจารย์ด้วย
โอ้พี่แต่น้องมันปวดท้องมันทรมานตายอยู่แล้วน่ะ
เออน่ารอก่อนนะเอาดูอะไรน่ะ
พี่
โอ้
แบ็คแมนพี่ ดูดิโคตรหนุกเลยอ่ะผมว่าจะอ่านต่อด้วย
เออเก็บไปเก็บเก็บ
มันใช่เรื่องไหมเนี่ย
เอาเก็บ
ไปอ่านข้างบน
เอาไว้อ่านได้น่ะแก้เครียดกัน
อันนี้ใช้ได้อยู่ปะวะ เก็บเก็บไว้เก็บไว้เผื่อใช้ได้
โอเคไว้ได้โอเคได้พี่ได้แล้ว
กล่องมีอะไรบ้างเฮ้ยมีจิ้งจก
เอ๊ะอะไรไหน
ไหน
ได้ยินเสียงจิ้งจกเมื่อกี้ กูไปก่อนกูกลัว
เฮ้ยไม่ไม่อยู่ด้วย
อ๋อ
กูกลัวซอมบี้อีกนี่ไงห้องพยาบาลอยู่ข้าง
ไปแล้ว
โห
หน้านี่เอง
อ๋อใช่ใช่พี่ใช่ใช่
เดินดีกว่าเดิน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 อย่าวิ่งบอกตัวเองเนี่ยแหละ
มันจะมีตัวอะไรโผล่มาไหม
ได้โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้ทีช่วยไม่ช่วยตีเราชิบหาย
เฮ้ยเฮ้ยพี่เอาดิพี่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยขอโทษพี่ผมดู
เฮ้ยมาแล้ว
ไอ้เหี้ยซอยจูปะเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอเค เฮ้ย ไป
โอ้ย
รีบเอายาแล้วก็รีบไปเลย
มัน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 จะมีไหมอะพี่
ไม่มีแล้ว มีแต่ข้างล่างตอนคืนมันจะชอบไปข้างล่างกัน
อ๋อโอเคพี่
มีอะไรไหมเฮ้ยเฮ้ย
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอออะไรอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เต็มหู
ยาแก้ปวดท้องมันจะอยู่ด้านซ้ายข้างบนด้านซ้ายเห็นไหม
เออเอาเอาเอาหยิบไปเลย
เนี่ยหยิบหยิบไปเลย ด้านขวาจะเป็นยาแก้ปวดหัว เนี่ยยาแก้ปวดหัว
เออ
อ่ะข้างล่างยาอะไรวะ ตอนนั้นจำไม่ได้ว่ะตอนนั้นตอนที่ขอขอโดดเรียนมาแล้วแบบมา
เดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีก็ได้พี่เก็บไว้เนี่ย
เก็บเก็บมาให้หมดเลยเพราะมันจะมีฉลากไอ้นี่อยู่ โอเคดูก่อนว่าเราต้องมีอะไรต้องไอ้นี่อีกไหม
เอาละ
ว้ายเฮ้ย
เฮ้ย พี่อุ้ย อุ้ย อุ้ยพี่ไม่ดูหลังเลย
โอ้ จะไปรู้ไงว่ามันมีอีกตัวหนึ่งอ่ะ
อุ้ยเกือบแล้ว
อันนี้พวกเครื่องเครื่องมือผ่าตัดเราไม่ใช้อยู่แล้วเนาะ
มันไม่ใช้ดีกว่าพี่อันตราย
เครื่องปรุงยาก็ไม่ใช้เพราะว่าอาจารย์เราเป็นอาจารย์พละ เราคงไม่นี่หรอก
อ่า
ไปเราไปเลยก็ได้ไป
ไปพี่กลับเลยก็ได้ครับ
ออกไปจะเจอไหมอะ
เดี๋ยวหนูอยู่ตรงกลาง
ไม่รู้ก็อยู่ตรงกลางไง
ดูหน้าเลยนะพี่
ดูดูให้อยู่ใจเย็นสิ ไปวิ่งขึ้นเลยเร็ว
ไม่มีใช่ไหม
เอาไปไปไป
ไปหนูวิ่งไปวิ่งวิ่งไป
มา มาไหวใช่ไหมเนี่ยหายปวดยังหรือยังไง
ไหวไหวพี่ไหวแต่ยังไม่ได้หายปวด
งั้นออมเอายาให้น้องเลยเร็ว เอาน้ำด้วยทีเอาน้ำให้น้องด้วย
นี่นี่น้ำหนูมี
ไม่พี่ผมให้แฟนผมไปแล้ว
อ๋อโอเค กินแล้วก็นอนเลยนะ
อืมอืมเข้าใจแล้ว
ไปนอนด้านหลังนะ
เออเราเราไม่มีใครเอาผ้าเช็ดนมผ้าเช็ดหน้ามาให้มึง
เออว่ะเลือดยัง
เลือด หน้าตลอดเลย เออถ้างั้นอาจารย์ขอตัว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 ไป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 
ไม่
ไป
นอน
โอเคได้อาจารย์เพราะไงอาจารย์ต้องตื่นเช้าอยู่แล้วอ่ะใช่ไหมต้องมาทำอาหารให้นักเรียน
เจอกันตอนเช้า ใช่
นะฝันดีครับอาจารย์
ถ้าท้องเสียกันก็อย่าลืมกินยา
เออ
อืม
ใช่ครับ
คุณนายครับ
คุณนายฮะ
ฝันดีฝันดี
เออ อ้าวแล้วสองคนนี้เป็นอะไรเนี่ยทำไมหน้าแดงกันทั้งคู่เลยนะ
อ่าไม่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 มีอะไรครับพี่
ไม่มีอะไรครับ
อ้าวแน่ใจ
อืมแน่ใจ
แล้ว แตนอ่ะไปไหนอ่ะหรือตามซอยไปแล้ว
นั่น ฮะแต่กี้เขายังอยู่ด้วยกันอยู่เลยนะ
อ้าว
เดี๋ยวนะ
ไปไหนอ่ะ
เอา เอานั่นไงนั่นน่ะ
นั่นนะพี่เขาอยู่ตรงนั้นอะ
ไหน
เอาแล้วไปอยู่อะไรคนเดียวอ่ะตรงนั้นอ่ะ
นั่นสิ
ไปดูเขาหน่อยก็ได้พี่
เร็วไปคุยเลยเร็ว
อ่ะ
ไปคุยดิ
ได้หนูอีกแล้วเหรอหนูว่าจะคุยกับทุกคนแล้วนะ
ก็เบลเป็นเพื่อนนะ
พี่เบลไปทำอะไรพี่แตนมาเนี่ย
โย
แตน แตน
ฮะครับ
ทำมานั่งทำอะไรคนเดียวอ่ะ เอ้า
แค่สูดอากาศเฉยๆอืม
สูดอากาศ มีอารมณ์ artist เดือน่ะ
<laughs> ก็
ดูแสงดาวอะไรเงี้ยเหรอ
ก็ประมาณนั้นมั้ง
เออเห็นแล้วอยากไปท้องฟ้าจำลองเลย
อืมสวย
อ่ะ
ไปไหม
นะพี่เนาะ ให้มันจบเรื่องนี้ไปก่อนเถอะ
เออวะ
อืม
นั่งด้วย
นั่ง
เอาทีแทนมานั่งดิอ่ะเดี๋ยวพี่นั่งนี้ฮะอ่ะนั่งกับแฟนกันไป
อ่ะแทนไปนั่งนู้น โอเค อ่ะ
อ่ะเดี๋ยวไปนั่งนี่ให้
เออ
อืม
แล้ว
แล้ว
แตนเป็นไรปะเนี่ยดูแปลก
นั่นสิ
ก็ แค่แบบว่า รู้สึกคิดถึงพี่แกนะ พี่ซอสเขานะ ก็เข้าใจแหละว่าเลิกกันแล้วไม่ควรคิดแบบนี้ใช่ไหมล่ะแต่ ความรู้สึกว่ามันยังคิดถึงเขาอยู่อะ
ไม่แปลกหรอกที่ว่าเราจะคิดถึงใครอะแตนว่าก็เพิ่งเลิกกันไปแต่ก็ยังคงมีอันนี้ไงยังห่วงใยกันอยู่ไง มันจะคิดถึงกันก็ไม่แปลก
ก็ใช่ ก็
อืม
อืม
ทำใจยากอะนะ
งั้นเอาคุกกี้ไป
<laughs> เราอิ่มแล้ว
เออพี่ดิม
ว่าไง
พี่จำตอนที่เราไปบ้านบ้านพี่ได้ป่ะตอนที่ผมไปบ้านพี่อะ
อ่าอ่ะฮะ
ไอใน ในที่พ่อพี่เขาเก็บเหล้าไว้เยอะเลยอะเหล้าเบียร์อะ
พ่อเลี้ยงไม่ใช่พ่อแท
นะ
เอาเพราะ
้
ขอโทษพี่เนี่ยผม
อ๋อ อย่าอย่าเดี๋ยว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 อย่าบอกนะว่า
ผมเอามาด้วยพี่ นี่
ๆเฮ้ย
แหม
เฮ้ยไปปล้นของป้ามาอย่างนี้เขารู้เขาด่าตายเขาฆ่าทิ้งแน่ของรักของหวงเขา
โอ้ จะบ้าเหรอเขาไม่อยู่ที่นี่หรอกงั้น ขอขวดหนึ่งแล้วกันไม่ไหวหรอก
เอาไปเลยพี่
เอ้ยแต่จำได้ว่าเราเอามาทั้งไอ้นี่เลยนี่ เอามาหมดเลยนี่
ใช่พี่
ที่เหลือก็คือไว้ในกล่องใช่ไหม
ใช่ครับผมแช่ไปด้วยใช่ครับแช่ไปด้วย
อ่า งั้น
อืม
ก็กินเลยแล้วกัน
สักหน่อยสักหน่อย
โจรขึ้นบ้านตัวเอง
คนละแก้ว
ก็โจรก็เจ้าของบ้านนี่แหละ
แทนแทนกินไหมครับ
คนละขวด
อ๋อไม่เอาครับ
อยู่กับแฟนไงถ้าถ้าแฟนไม่อยู่คงกินแหละเชื่อไหม
เธอกินปะ ไม่เป็นไรพี่ผมเป็นคู่รักสายเมาอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เธอเอาดิ
เดี๋ยวไอออมเนี่ยนะกินเป็นเด็กเป็นเล็ก
เฮ้ยผมเคยชิมฝาหนึ่งพี่
แล้วเป็นไง
หลับหลับยาวเลย
<laughs> ขนาดนั้นเลย
ไม่รอดหัวทิ่มอ่ะ
เฮ้ยคุยอะไรดีหรือว่าง่วงกันแล้วหรือจะไปนอนแต่พี่ยังไม่อะพี่น่าจะนั่งนี่แหละ
เฮ้ย
ลมเย็นดี
นั่งกับผมยาวๆก็ได้พี่
เล่นสักพักนั่นแหละ
แล้วคุยอะไรดีอะถ้าไม่มีใครนอนหลับ
อ๋อ
อืม
อืม
เอ้ย ผมได้ข่าวว่าน้องสาวพี่เขาเล่านิทานเก่งไม่ใช่เหรอพี่
นี่ไง
ฮะ
นี่ไง
ฮะ
การ์ตูนนี่ไงที่ผมได้จากห้องเมื่อกี้แบ็กแมนน่ะให้เขาอ่านให้ฟังดิ
เดี๋ยวนั้นไม่ใช่น้องสาว
อ่า
น้องสาวอยู่นี่
นี่ไงน้องสาวพี่ไง
เอิ่ม
นั่นมันใครๆก็อ่านได้ไหมนั่นน่ะ
อ่ามัน
แบทแมน
ก็
มันก็อ่านกันได้นี่
เออว่ะ ก็ ก็กูผิดอีกแล้วเหรอเนี่ย
เราคุยเรื่องนี้ดีกว่าทีเรื่องก่อนที่จะมีเรื่องแบบเนี้ย วันนั้นเรายังไอ้นี่กันอยู่เลยจริงป่ะ นั่งกิน
อืม
เบียร์กินข้าวตรงแถวๆนี้อยู่เลย
อืม
อืม แล้ว
อ่ะ
พี่คิดว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเกิด จากอะไรอ่ะ
เออน่าคิดเหมือนกันเนาะ
พี่ว่า
อืม
เออ
แต่ถ้าจากดูแบบหนังซีรีส์อะถ้าซีรีส์อย่างมัธยมซอมบี้อะ ที่มันมีมีอยู่อะที่เราเคยดูกันอะ จำได้ปะมันก็จะเกิดจาก
อืม จำได้พี่
อะไรนะครูวิทยาศาสตร์ป่ะ
เออทดเหมือนทดลองอะไรสักอย่างไหมอะ
เออใช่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 แต่ นี่ชีวิตจริงอะ ไม่รู้มาไงอะ
แล้วปัญหาคือถ้าปกติมันก็จะแบบมีสิ่งที่แบบคาดการณ์แบบอะไรแปลกๆที่แบบ
อืม
อ่าในข่าวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแบบที่เราไม่ได้สังเกตกันอะ
อือฮึ
พี่คิดว่ามันอาจจะมีป่ะหรือว่าทางอะไรนี้เขาปิดเอาไว้
หมายถึงยังไงอะ
เพราะว่าอยู่ๆมันจะมามาไอ้เรื่องพวกนี้อยู่ๆมันจะเกิดขึ้นมันเกิดขึ้นได้เลยเหรอพี่มันเกิดขึ้นได้ทันทีเลยเหรอมันต้องมีต้นตอไง
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะเพราะว่าสัญญาณก็ไม่มีอะไรเลยมันไม่เหมือนช่วงโควิดอะ มันยังมีใช้อินเทอร์เน็ตได้เราพอรู้ได้ว่ามาจากไหนแต่นี่เราไม่รู้เลยอะ
อืม
แต่ที่คิดได้นะ น่าจะมีแค่ที่นี่แหละเมืองเรานี่แหละเมืองอื่นน่าจะไม่เป็นก็เลยกำลังจะคิดอยู่ว่าจะหาทางออกจากเมืองนี้ยังไง
เอายังไงเดี๋ยวพี่
อืม
แต่ก็ไม่อยากคุยเรื่องซีเรียสอะ อยากคุยเรื่องอื่นอะ อืม
ทันแล้วนะ
คุยอะไรดี
อืมเฮ้ยแต่แทนแทนชวนคุยเก่งนะพี่
ใช่เหรอ
ใช่ไหมแทน
ก็ใช่พี่แต่ไม่ใช่ในสถานการณ์แบบเนี้ย
เสียใจนะเนี่ย
โดนไปอีกหนึ่ง
คุยอะไรก็ได้อยากให้มันแบบเออให้มันไม่เงียบเกินไปอะไรอย่างเงี้ยมันเครียดมาเยอะแล้วอะอยากให้มีอะไรแบบ
ฉันเล่นเอโอเก่งปะ
คลายเครียดบ้าง
เฮ้ยพี่เครื่องนี้ไงที่เราได้มาเนี่ย
มันเปิดไม่ได้อ่ะ
เปิดไม่ได้เหรอ
หรือเปิดได้วะ
แล้วเอามาทำไมหนัก ลอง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 เปิดดูไหม
มันเปิดได้แหละแต่แค่มันจะเป็นเทปเก่า อันเก่าๆของอาจารย์ ที่เราไปโดมา
เออว่ะ
ค่อยเปิดก็ได้อย่ารอแบบเคิร์มกว่านี้เราค่อยเปิดเดือแต่ถ้าเปิด
ไม่เอาดีกว่า
ผู้ปรสิตมันก็จะได้ยินเราเดี๋ยว
เออว่ะพี่ลืมเลย
อืมนั่นสิ
งั้นค่อยเปิดเบาๆก็ได้แต่ยังไม่ต้องเปิดแล้ว
อืม
แต่ทำไมพวกแต่ทำไมผู้หญิงเงียบจังเลยแบบไม่คุยอะไรเลย
ทำอะไรกันดี
เป็นผู้ฟังที่ดีครับ
แบบพูดหน่อยก็ได้นะแบบ
อืม
โอ้หนูไม่ได้ชวนว่าพี่คุยเรื่องอะไรเนี่ย อะจริง
คุยอะไรก็ได้ไงเรื่อยเปื่อย
คุยอะไรก็ได้เรื่อยเปื่อยโอ้ยได้จะคุยเรื่องอะไรแล้วนี่
อ้อมอ้อมหนูหนู หนูไปคุยกับ หนูหนูมานั่งข้างผู้หญิงไปแล้วแทนนั่งข้างพี่ไปหนูได้แบบนั่งเคิมด้วยกันผู้ชายเขาคุยกัน
เออ
นี่ไงพี่อันนี้นี่เขาเขาเป็นแฟนน้องสาวพี่ไม่ใช่เหรอคนเนี้ย
เออแต่ยังแทบไม่เคยคุยกันเลย
เนี่ยพี่ก็ลองเปิดใจคุยกันดิ
ไม่รู้จะคุยยังไงไงไม่รู้จะชวนคุยยังไงชวนคุยไม่เก่งพี่อะ
อืมเฮ้ยแต่แทนชวนคุยชวนคุยเก่งไม่ใช่เหรอ
แต่ไม่ใช่สถานการณ์นี้ไงน้องเขาก็บอกอยู่
เฮ้ยเหี้ยไม่อยากให้เครียดกันเลย
เฮ้ยแต่ก็ดีไงที่เบลแบบเป็นแฟนกับคนนี้ดีที่ไม่ใช่แบบพวกแบบเหมือนพวกเราอะนะ
นักเลง
โอ้โห
หนักกว่าหนักกว่าพวกเราก็ยังมีแบบไม่เอาอะไรเลยอะ
อืม
เรายังแบบเอาตัวรอดได้ไง แต่พวกนั้นแบบไม่เอาอะไรเลย
ใช่พี่
ดีนะโชคดีไปนะเบลโชคดีไป เออคบกันได้ไงอะอยากรู้อะไม่ได้ถามเลย
อ๋อ
เออเออเล่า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 ผมอยากรู้เหมือนกัน
เออเล่าดีเล่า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 
อีกแล้วเหรอ
ทำไมอะ อีกแล้วนี่คืออะไรพี่ยังไม่เคยถามเลยนะ
อ๋อ
แล้วคืออะไรเออครั้งแรกไม่ใช่เหรอ
ก่อนหน้านั้นที่ว่าพี่จะมาอาจารย์ถาม
เอาแต่
เอ้า
ก็พี่ไม่รู้ไงพวกพี่ไม่รู้ไง
เฮ้ย
<laughs>
แทนแทนแทนเล่าให้พวกพี่ฟังได้ปะ
ก็ ผมพวกผมเจอกันที่ห้องสมุดอะพี่ แล้วก็ชอบนิยายเล่มเดียวกันก็เลยเริ่มคุยกัน
ห้องสมุด
เฮ้ย
บ้าหรือเปล่าเบลมันอาจจะมาแบบอ่อยหรือเปล่าเบลมันไม่ชอบอ่านนิยายไม่ใช่เหรอเบลอะไรเนี่ยอยู่บ้านไม่เคยอ่านเลยนะ
เออ เฮ้ย
โอ้
จงใจปะเนี่ย
อะไรของพี่อ่ะก็พวกพี่ไม่ค่อยได้อยู่บ้านที่ไหนอ่ะหนูก็ต้องมีของหนูไว้
อ่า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 ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ไม่ต้องอ่าแล้วจำได้ไหมว่านิยายเรื่องอะไรอ่า
อ๋อเดี๋ยวนะเราอ่านไปกี่เล่มแล้วนะอ่าหนึ่งสองสามสี่
ไม่ต้องปกติไม่เคยเห็นเลยมอต้นมันไม่
เด็กเนิร์ดเฉยวันนี้
มอต้นมันไม่เข้าห้องสมุดเลยนะเว้ย
แล้ว
เฮ้ย
แล้วแทนแบบเห็นเบลจุดไหนแล้วรู้สึกว่าแบบชอบเลย
ก็นิสัยครับ
เชี่ย
ยังไงครับยังไง
ก็แบบเป็นคนคุยด้วยง่าย friendly อะไรอย่างเงี้ย
อืมน่าน่ารักอ่อนโยนอะไรอย่างงี้ป่ะ
ครับ
แต่ลองคบไปนานๆมันอาจจะแบบ บ้าคลั่งขึ้นมาอันนี้ก็
พี่หยุดเลยหยุดเลย
อะไร โอเคไม่เผาไม่เผาก็ให้เจอด้วยตัวเองแล้วกันเนาะ
อืม
เฮ้ยเปิดเพลงดีกว่ามันมีเพลงอะไรบ้าง
เปิดเพลงเปิดเพลงแล้ว
เอาเบาเบาๆนะ จะเปิดดีไหมวะ
ผมกลัวกลัวไอ้พวกปรสิตมันจะมันจะ
ไม่ก็ปรับเบาๆไงอยากได้เพลงแนวไหนอะ
เข้ามา
มันมีไฟล์เยอะอยู่นะนะขอดูก่อน
ไม่ไม่ ลูกกรุงอ่ะลูกกรุงอ่ะ
ลูกไม่เอา
อันนั้นอ่ะอันนั้นอ่ะอะไรนะ หนูหนูที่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 เราชอบฟังใช่ไหมนะ
เอ้ยมันมันมีเอ้ย อาจารย์มีเพลงใหม่ด้วยอะเพลงอะไรโลกทั้งใบของเราอะ
โอ้โห
เปิดไหมฟังไหม
อาจารย์ขายเก่งแบบนี้เลยพี่ขายเก่งแบบนี้เลย
เปิดไหม
ได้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 เปิดเลยเปิดเลย
อ่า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 
เอ้ยถึงบ้านสักที เบลกับดีมันจะเป็นยังไงวะเนี่ย อืมช่างแม่งไปแล้ว เอ้ยเบลเดมอยู่ไหมบ้านแล้วบ้านหลังไหนวะอ่ะ อืมไปไกลๆอ่าบ้าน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 อืม บ้านหลังนี้แหละ เอ้ยเบลเดมอยู่ไหมฮัลโหล อันนี้ไม่อยู่นี่โรงรถอันนี้ไม่มี ไม่อยู่ไหนวะเบลเดม เบลเดมอยู่ไหมฮัลโหล ห้องดีไม่อยู่เบลก็ไม่อยู่ อืม ลูกๆจะไปอยู่ไหนกันได้นะ อ๋อสงสัยน่าจะอยู่โรงเรียนน่าจะอยู่กับเพื่อนๆแล้วแหละ ไปละ
ดีม ดีมดีม ดีม
ฮะ
ดีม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 เออตื่นแล้ว
ฮะ โอ้ยอาจารย์แล้วทำไมไม่เรียกดังๆเรียกเบาๆทำไม
เอาเดี๋ยวคนอื่นตื่น
อ้าวมีอะไรอาจารย์มีอะไร
เออ นี่มาดูวัยรุ่นทำอาหาร
เฮ้ย ทำเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
มันทำเป็นหรือเปล่า
อะไรพี่
ทำเป็นตั้งแต่เมื่อไหร่อะ
ทำเสร็จแล้วอย่าลืมไปปลุกนะ
อ้าว
มันแค่ขนมขนมปังยัดใส่เข้าไปข้างในนะพี่
ก็ งี้ก็ อ๋อเหรอ
เออ
งี้ก็เสียงดังแต่แรกเลยแม่อาจารย์
อืม เออเนาะ
<coughs>
ปลุกเลย
แทน
อาครับ
ไปกินขนมปัง ไปไปเอากับอาจารย์
อืมได้
อ่าเบลเอาแล้วทำไมมานั่งแยกกับแฟนเบลตื่น
ฮะฮะ อ่าพี่ตื่นแล้วใจเย็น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 
ตื่นตื่นตื่นไปกินขนมปังเร็วไปกินขนมปัง
อ่า
โมตื่นโม
อืมอื ค่ะพี่
ไหวไหม
ไหวไหวไหว
ไม่ต้องไม่ต้องไม่น่าไหวงั้นก้มรอไปเลยงั้นเดี๋ยว เบลไปเอาขนมปังให้น้องด้วยนะ
ได้โมเดี๋ยวรอตรงนี้นะ
อาจารย์ขอขนมปังหน่อยเอ้ยแล้ว
เออขออาที
ที่แล้ว
ขอหน่อย
แฟนเองอะ
แป๊บนึงนะเหมือนจะหาคนหายนะพี่
แฟนเองกับ
เอออย่าบอกนะว่า
น่าจะเรียบร้อยแล้วพี่เมื่อคืน
ตั้งแต่เมื่อคืนเลยแล้วเนี่ย โย โอ้โห มันกลน่าเกลียดจัง โอ้โหอันนี้น่าเกลียดสุด แตน
อื้อหือ
ตื่น
กิน
แล้วบอกไม่กินอะไรเนี่ย
อ่ะอ่ะกินอะไรหรอ
ไป
มีอะไรจะสารภาพไหมเตน
โอ้โหทีม
เอ้ยเอาจริงอะอะไรเกิดอะไรขึ้นก่อน
เอ้า ทีมไม่ปลุกแฟนมึงวะออม ออม
ทั้งพี่ทั้งสองคนเลย
โอ้โห กลิ่นแรงมาก
พี่อย่าอย่าเวลามันเมามันละเมอพี่ที่มันต่อย
เหรอ
เออมันต่อยคนมั่วตอนตอนตอนมันเมาอ่ะมันละเมอ
ละเมอไง จะละเมออะไรอ่ะ
เราต่อยดิ
ฮะ
เห็นเนาะ
อืม
เอ
อืม
เฮ้ย
อ
เฮ้ยผมบอกแล้วพี่
งั้นเอางี้
มามีวิธีเห็นนี่ไหม
ให้พี่เอาขวานแบะหัวเลยไหม
โอ้ย
เฮ้ย
พี่แฟนผม
จริงนะ
พี่พี่พี่ใจเย็นเดี๋ยวดูจัดการเองอันนี้ดีกว่า
อ๋อแฟน ได้ ยังไง
อ่ะหนึ่งพอไหมพี่พอไหม
พร้อมพร้อมแต่อย่าตีแรงนะ
พอไหม หนึ่ง
เดี๋ยวหัว
สอง
ระเบิด
อ้าว
โอ้ ตื่น แล้วบอกไม่กินเบียร์กัน
อุ้ยน้ำลายย้อยพี่ดีน้ำลายย้อยดูดิ
เออ
อี
อ๋อเอ
ไปกินขนม้ปังเร็วแก้สั่งเร็วเร็วเร็วไป
ย
อ่ะขนมปัง
ฮะ
ขอขอ
ขนมปังเช้า
เกิดอะไรขึ้น
ขนมปังสองแผ่น
แล้ว ขนมปัง
เอามา
เกิดอะไรขึ้น
มากินขนมปัง เออไม่ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นไปดูโมออม
พี่เราขออีกได้ปะ
เอาไปเลย
ไปดูโมก่อนโม
เอาไปให้
โม
มัน
โมก่อน
โมฮะฮะ
อาการหนักนะเนี่ยปกติต้องหายเนี่ยหน้าซีดเลยอ่ะซีดเป็นประจืดเลยอ่ะไปดูดิ
โม
ใครจะเอาขนมปังมาเบิกได้นะเดี๋ยวช่วยทำ
โมพี่เอาขนมปังมาให้แล้ว
อ๋อโอเค
รอตรงนี้เราเวฟใครจะเอาอะไรอีกไหมบอกได้นะ
ต้องกดด้วยไม่กดอ่ะนี่ทำเป็นปะเนี่ย
กดต้องกดด้วยเหรอจ่าเอ้ยจาน
กดสิ
อาจารย์
ไม่ตอนเราไปรอดออาจารย์ก็ไปเป็นครูไอ้นี่ไงจำไม่ได้เหรอ
อ๋อจำไม่ได้จำไม่ได้
เอาละ น่าจะโรงเรียนห้องนี้มั้งฮัลโหลเดมไม่อยู่ อืมอยู่ไหนกันนะ อ่า ฮะ อืมมันไส้อืมมันไส้มันไส้ เออห้องนี้ไม่มีโอเค อ่าห้องไหนวะเดม
อืมโม
อืม
เป็นไงมั่งอ่ะ
ก็ดีขึ้นแล้วพี่
อืม ดีขึ้นแล้วจริงๆใช่ไหมอ่ะ
ใช่พี่ไม่ไม่ไม่ได้เป็นไรแล้วก็
อืมแล้วตอนนี้
อืม
รู้สึก ปวดอยู่ไหมอ่ะ
ไม่ค่อยแล้วพี่ก็โอเคขึ้น อืม
อืมถ้าเป็นไรต้องบอกพี่นะ
อืมเข้าใจแล้ว
อืม แล้วมีอาการตรงอื่นอีกไหมอ่ะนอกจากปวดท้อง
อ๋อไม่มีไม่มีพี่ก็โอเคหมดทุกอย่าง เรียบร้อยดี
อืม แล้วจะไม่เช็ดเลือดตามตัวหน่อยเหรอ
อ่าฮะไม่เหมือนว่าจะ ไม่ไม่มีผ้าหรืออย่างอื่นเช็ดอะก็แบบ อะถ้าเอาเสื้อเช็ดไปก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่ว่ามันจะ เลอะกว่าเดิมหรือเปล่า
โอ้ยทุกคนทุกคนครับทุกคนทุกคน
ดอกไม้
ว่าไงพี่
ธูปเทียน
อืม
เอ่อ
แจกัน
อ่าช่วยช่วยกันเอาเอาไอ้กองไฟตรงเนี้ยออกให้หน่อยแล้วก็มาช่วยกันวางหน่อยแล้วเดี๋ยวไปเพิ่มตรงนู้นอีกหนึ่งอัน
ฮะ
เพื่อที่จะมีไฟเพิ่ม
ได้พี่
ให้ให้หนาวตาย
อืม
ใช่นี่วางทั่วๆเลยก็ได้เพราะว่าตอนกลางคืนมันหนาวมากอย่างเมื่อคืนเนี้ย
โอเคพี่ผม
มาช่วยกันช่วยกันแล้วก็
ผมได้จุดให้พี่
ใช่จุดไฟไว้
โอ้ย โอ้ยระวังระวังนะมันร้อนนะอย่าเข้าใกล้กัน
นั่นแหละ
โอ้ ประตูใช้ได้ด้วย
เฮ้ย
ดีมเบลฮัลโหล
ครับ อ่ะ
อ้าว
อะป๊า
สำหรับฉันเธอโคตร perfect ฉันขอโทษที่ทำเธอเจ็บแต่ฉันก็ยังจะเก็บรูปของเรา ฉันคิดถึงตอนเราทั้งสองเมาแค่คืนนี้มีเพียงแต่เราสองคนเธอแสนจะนวลละออฉันเลยจึงยอมนั่งนอนระทม